เงินรางวัลในรายการทั้งหมดเป็นเพียงสิ่งสมมติ รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย สวัสดีครับ นี่คือ quick quiz ตอบเร็วรวยเร็วฮะ นี่คือสัปดาห์สุดท้ายของเดือนแล้วนะฮะวันถ่ายทำวันพฤหัสที่ สิบแปด พฤษภาคมนะฮะ ก็จะได้รู้แล้วกันว่าใครจะเป็นสามคนที่จะได้ผ่านเข้ารอบ monthly quiz นะฮะ เพื่อคูณเงินรางวัลเป็นสองเท่าของตัวเองนะครับ <laughs> ผู้แข่งขันวันนี้นะครับตามผลงานมาแล้วมากมาย ทั้งในจอ YouTube และในจอทีวีนะฮะ พบกับเขาเลยคุณเติ๊ดรัฐศาสตร์ครับ
เออ
สวัสดีฮะ
สวัสดีครับ
เป็นอะไรฮะวัน
เป็นคนครับ
ก็ ขอขอบคุณมากฮะอ่ะวันนี้พร้อมนะฮะ
ครับ
เห็นคนอื่นเล่นแล้วไปยังไงฮะ
ก็ดีครับ
ยังไม่มีใครได้สามหมื่นเลยนะ
ครับ
พี่ว่าตัวเองจะได้ไหมวันนี้
ครับ ไม่ครับ
อ่ะ ก็แล้วแต่แล้วกัน เอ้ามา เล่นเลยแล้วกันเนาะ
เออ
เหลือชุดเดียวนะครับเออชุดไหนดีฮะ
เออชุดที่หนึ่งครับ
โอเค ผมมีชุดที่ห้านะฮะ เอ้า มา สี่สิบห้าวิ ไม่ได้ก็หายไปก่อนเดี๋ยวค่อยกลับมานะเอ้าพร้อมห้าวินาที
ครับ
เวลาจะเริ่มจับหลังจากที่คำถามแรกปรากฏขึ้นนะครับ
ครับ ปีก
เร็วเถอะแก
เอ่อ ข้าม ไข่นกกระทา เอ่อ ข้าม เอ่อ เทศกาล Easter egg Black Friday
ไม่ใช่ ใช่
ข้าม
ตาม
หาง
หมดเวลา ปีกระดกกระทาคำถามจำไว้ด้วยนะเป็นตัวช่วย
ปีกกับนกกระทา
ได้แล้วสี่พันนะฮะ ขอสิบวินาที
นี่คือการันตีหรือเปล่าครับ
ถ้าถูก
นี่คือเข้ารอบหรือยัง
ครับยังไม่รู้ยังไม่รู้แต่ถ้ามึงถูกแต่ถ้าถูกอันเนี้ยเข้ารอบแน่นอนพร้อม ไป
ปีกกับนกกระทา ปีกกับนกกระทา เอ่อ ไก่ทอด
มีคำว่าไก่ฮะ
ไก่ ไก่ ไก่ไก่ไก่
หมด
ไก่
หมดเวลา
ไก่ชนเหรอ ไก่ชนเหรอ
อ่ะดูคำถามดีๆนะดูคำถามดีๆ
หางแผ่กระจาย ขยายปีก
สยายเหรอ
ไม่ใช่
ขยาย
ไม่ใช่
มันคือ
แผ่
แทนหางครับแทนหาง
แต่
แผ่
เปิดไป
อันนี้ไม่รู้จริงๆว่ะ
คาบสมุทรอันนี้ยากนิดนึงคาบสมุทรอนาโตเลียเป็นพื้นที่ส่วนใหญ่ของประเทศ
อันนี้ไม่รู้อันนี้ไม่รู้เลย
ตุรกีครับตุรกี <laughs> ตุรกี
ตุรกี
โอ้โหชัดแล้วกูรู้แล้ว
เทศกาลใดจัดขึ้นในวันพฤหัสที่สี่ของเดือน
ชัด ขอบคุณพระเจ้า
Black Friday
ขอบคุณพระเจ้าฮะและทั้งหมดนี้รวมกันเป
อ๋อเป็นที่จริง
็น
ไก่งวง
ไก่งวง ไอ้โฟ
ได้ไปสี่พันนะครับเท่ากับคุณเบเล่และคุณแมนนะครับ ต้องวัดกันที่เวลานะครับว่า ใครทำได้เร็วหรือช้ากว่ากันเพราะว่าคนที่ได้ช้าที่สุดจะตกรอบนะฮะสองคนนี้จะเข้าสู่รอบ Monthly Quiz เข้ากับกล้องเลย มาเดี๋ยวขอเวลารวบรวมคะแนนสักครู่ครับ คุณแมนใช้เวลาไป สิบเก้าวินาทีครับ เก้าวินะ คุณเปเล่ใช้เวลาไป ยี่สิบเอ็ดวินาทีครับ และคุณเติร์ดใช้เวลาไป สิบเจ็ดวินาทีครับคุณเติร์ดคุณแมนเข้ารอบครับ
ไอ้ ไอ้เข้ารอบทำไมก็ไม่รู้
เออ
ฮะอะไรอะไรอ่ะทำไม
รายการเหี้ยอะไรเข้ารอบแล้วเสียดาย
ไม่
คุณอยากเข้าไม่ได้เข้าคุณไม่อยากเข้านั้นได้เข้าเฉย
อะไรนะ เพลงอะไรนะเพลงเออไม่อยากเข้าแต่เสือกเข้า
อ่ะขอบคุณพี่เปเล่ด้วยนะครับโอกาสหน้ามาใหม่นะฮะเพราะฉะนั้นเราได้ผู้เข้ารอบ Monthly Quiz นะครับก็คือคุณก้องคุณแมนกับคุณเติร์ดนะครับมาดูกันว่าใครจะเป็นผู้ชนะประจำ Monthly Quiz และได้ไปแข่งกันต่อในรอบชิงชนะเลิศนั่นก็คือ King of Quick Quiz นะครับเพราะฉะนั้นเตรียมตัวกันให้ดีครับพบกันใหม่คราวหน้ากับ Monthly Quiz ของเรากับ Quick Quiz ตอบเร็วรวยเร็ววันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ทำไมแบบนี้ อยาก ไม่อยากเข้าไม่อยากเข้า